สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ชนบทแห่งอเมริกาค่ะ วันนี้ป้าอ้อยพาไปทำงานเช่นเคยค่ะ เราออกเดินทางแต่เช้า เรานั่งชมทุ่งข้างทางไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วอากาศร้อนอบอ้าว พระอาทิตย์ส่งแสงมาแต่เช้า ทำให้บรรดาสัตว์ในฟาร์มทุ่งหญ้าเริ่มเป็นสีเหลือง ชาวฟาร์มตัดหญ้าแห้งไว้ตามข้างทาง เพื่อเอาไว้ให้สัตว์ในฟาร์มกิน เมื่อใกล้ฤดูหนาวที่จะเข้ามา บรรยากาศท้องทุ่ง และบ้านในชนบทต่างๆระหว่างทางยังคงสวยงาม ชมแล้วเพลิดเพลินหัวใจ มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่การตัดหญ้าแห้งไว้เป็นก้อนๆ ยังคงทิ้งอยู่ระหว่างทาง ชาวฟาร์มจะนำไปเก็บไว้ยังโรงนาเก่าๆของเขา เพื่อรอฤดูหนาวที่จะมาถึง ส่วนทุ่งที่เป็นสีเขียว ยังมีบรรดาปศุสัตว์ น้องวัวตัวดำๆ ยังคงเดินหากินกันอยู่ตามทุ่งหญ้า เส้นทางชนบทยังคงรักษาความเป็นสีเขียวของทุ่งหญ้าเอาไว้ เขาจะรอว่าเมื่อฤดูร้อนเข้ามา วันที่ 21 มิถุนายน เป็นวันแรกของฤดูร้อนในอเมริกา จากสีเขียวต้นหญ้าจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆ และในช่วงนี้ หากต้นหญ้าที่ใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวยังไม่ทันได้เก็บเกี่ยว เราจะมองเห็นเป็นสีเหลืองอ่อนๆ นี่ไง งดงามมองสุดสายตาทีเดียว เราเดินทางมาใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะนี่เป็นครั้งที่สองสำหรับลูกค้ารายใหม่รายนี้ที่เรียกใช้เรา วันนี้งานค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึงค่ะ คุณลุงรับมอบหมายให้ทำการติดไฟที่เรียกว่า Motion Light Motion Light เป็นไฟที่ติดตามมุมบ้านหรือนอกบ้าน เมื่อเวลามีคนหรือสิ่งมีชีวิตใดเดินผ่าน แสงไฟจะเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ดวงไฟนี้เราจะต้องทำการติดสองข้างด้านหลังบ้าน ลุงเริ่มงานจากด้านหนึ่งก่อน ปีนขึ้นไปยังที่สูงด้วยความระมัดระวัง และทำการเปลี่ยนหลอดไฟเก่าและติด Motion Light ตัวใหม่เข้าไป นอกจากจะทำการเปลี่ยน Motion Light แล้ว ลูกค้าขอให้เราช่วยทำการซีล กัตเตอร์หรือรางน้ำฝน ซึ่งตามมุมบ้านจะเป็นรอยต่อของรางน้ำฝน ซึ่งเกิดอาการรั่ว นอกจากจะทำการซีลหรือยารอยหรือ sealant gutter ตรงมุมของบ้านทั้งหมดแล้ว ยังจะต้องทาสีช่วงใต้รอยต่อของรางน้ำฝนด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้งานที่จะต้องทำไปพร้อมๆกันมี 3 ชนิด และแต่ละชนิดป้าอ้อยก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปช่วยคุณลุงทำ ได้แต่ยืนคอยส่งกำลังใจอยู่ข้างล่าง และคอยฟังว่าคุณลุงต้องการอะไรดูบ้านหลังนู้นสิคะ ดอกไม้สวยๆ ดอกลิลลี่กำลังออกดอกมองไกลๆนึกว่าดอกไม้ปลอม แท้ที่จริงแล้วมันคือของจริงสวยงามยิ่งนัก นี่ค่ะบ้านลูกค้าหลังใหญ่โตมโหฬาร ดอกลิลลี่สีแดงก็มีด้วย ห่านป่าฝูงใหญ่บินผ่านมาส่งเสียงร้องกันสนั่นสวยงามยิ่งนัก นี่ค่ะ LED Motion Activated Security Light นั่นเองค่ะ ใกล้ๆบ้านลูกค้าเหมือนคฤหาสน์หลังมหึมาอยู่ฝั่งตรงข้าม หลังจากที่คุณลุงติด Motion Light ทำการซีแรนในรางน้ำฝน แล้วก็ทาสีขาวด้านใต้ ตามมุมทุกมุมที่เป็นของตัวบ้าน เป็นห่วงคุณลุงมากค่ะ เพราะมันสูงเหลือเกิน แต่เป็นงานที่คุณลุงรับมาแล้วจึงต้องทำ รอบๆบ้านลูกค้านี่ค่ะ บ้านก็หลังใหญ่แถมเนื้อที่แสนกว้างขวางอย่าบอกใครเลย เจ้ากระต่ายน้อยพากันวิ่งเล่นอยู่มุมรั้วด้านนู้นลองสังเกตให้ดีๆจะเห็นกระต่ายกระโดดวับวับ จากด้านนู้นเลื่อนมาเป็นด้านนี้ขยับมาเรื่อยๆ ด้วยว่าบ้านหลังใหญ่มาก จึงมีซอกมีมุมมากมาย ส่วนนี่ แบล็คเบอร์รี่ที่อยู่ตรงบ่อน้ำของบ้านลูกค้า ออกลูกกันดกมาก และมีนกสวยๆหลายตัวที่บินมาเกาะอยู่แถวนี้ คุณลุงยังคงทำงานขยับเลื่อนไปเรื่อยๆตามขอบบ้าน ซึ่งนับแทบจะไม่ถ้วนว่ามีกี่ขอบมีกี่มุมกันแน่ แต่นั่นแหละค่ะ มันคืองานที่เรารับผิดชอบมาแล้ว เราก็ต้องทำให้สำเร็จเรียบร้อย เช้านี้ฝนตกแต่ตอนนี้อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนมากนัก ลมพัดโบกโบยต้นไม้ ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้าง ใกล้ๆกับบ้านหลังนี้ มีต้นเชสนัทอยู่หลายต้นเลย เชสนัทหรือต้นเกาลัดนั่นแหละ กำลังออกลูกนับดูแล้ว10กว่าต้น อยากรู้จังเวลาที่มันออกแล้ว มีคนมาเก็บไหม แต่ที่รู้ คนที่นี่ไม่เก็บลูกเกาลัดกิน เขาไม่เคยกินกันค่ะ เสียดายเนาะ การทำซีลแรนและทาสีด้านใต้ด้านหลังบ้านเรียบร้อยลงแล้ว การติด motion light ติดเฉพาะ 2 ดวง 2 ชุดด้านหลัง ตอนนี้คุณลุงเลื่อนมาทำด้านหน้าบ้าน นี่คือบ้านด้านหน้าซึ่งสวยงามมาก มีดอกไม้สวยๆปลูกอยู่หน้าบ้านจุดสุดท้ายแล้วค่ะ ที่คุณลุงจะขึ้นไปทำการซีลบนรางน้ำฝนและทาสีด้านใต้ งานของเราสิ้นสุดลงแล้ว ด้วยดีเราเตรียมตัวกลับบ้านกันได้แล้วค่ะ และนั่งรถชมวิว เส้นทางชนบทสวยๆ ระหว่างทางกลับบ้าน ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามา และหวังว่าเพื่อนๆจะชอบที่จะให้ป้าอ้อยพาไปชม ความสวยงามของชนบท และการทำงานของเราสองคน ผู้สูงวัยเลยเกษียณ หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ.